มีตู้เย็นตรงนี้คือ
เปิดได้เลยเปิด
ฟิตค่ะ
อ๋อเหรอ
ดิเราเปิดดูดิ
อ๋อดูดิเขาก็เก็บ อาหาร
อาหารสดแช่แข็งอ่ะแช่แข็งยกขึ้น
ปรับระดับ
พอยกขึ้นเนี่ยตัวนี้ลอยใช่ไหมฮะ
อ๋อไอตัว
ไอ้ตัวนี้มันลอยไม่ติดกันนะ
ไอส่วนของรถบ้านนี่ใช่ไหมครับ
ลอย
ลอยขึ้นมายังไงอะ
พอลอยปุ๊บลอยจากรถปุ๊บเราเอารถออก
โอ้ นี่ลุงก็คิดเองแล้วนี่คืออะไรอะ
นี่ไงผมให้ดูทีนึงฝั่งนี้ก็มี
โอ้
มีสองข้างนะมีสองข้างนะอ้าวเปิดดูดิ
เดี๋ยววันไหนลุงขายอาหารตามสั่งได้เลยนะเดี๋ยวผมโปรโมทให้เลย
ได้ครับเปิดได้เลย เนี่ย
คือป้าเกียวก็ทำอาหารให้กินเองหมดเลยป้าเกียวเป็นคนทำ
รอบรถนี่
ลุงสุดยอด แล้วไม่พอนะวันไหนอยากจะไม่เป็นรถบ้านก็
แล้วนี่นะ
เอาออกได้นะ
ใช่นี่ไงเดี๋ยวผมจะให้ดูนะวิธีของผมนะ
ครับ
ออกมา
นี่ วันไหนอยากจะซิ่ง
นิ่ง
ก็เอาออก
ก็เอาออกถูกต้อง
แต่ผมว่าแทบปีหนึ่งแทบไม่ได้เอาออกว่าเที่ยวทั่วประเทศไทยแล้ว
เนี่ย ก็เอาออกรถมันก็อยู่ปกติของมัน
ลุงวิทย์ ผมทึ่งกับเขาจริงๆอ่ะ ในแต่ก่อนอ่ะไม่มีคนทำด้วยนะ
ไม่มีครับไม่มีเลยครับอันนั้น
เดี๋ยวนี้
เนี่ยเลื่อนออกนะเนี่ยคือ
ตรงไหนครับเลื่อนออกไหนครับ
ชักออกมา
อันนี้ดันเข้าไป
ก็
หมายถึงว่ามันแคบเกิน
ที่น้องที่เมื่อกี้ที่ก็เห็นนั่นแหละ
แต่ตัวเนี้ย
ป้าเกียวเขาบ่นงานเรื่องว่าแม่ที่นอนแคบเหลือเกิน
ทำเตียงให้มันใหญ่ขึ้น
ผมก็เลยขยายเตียง
ดีนะป้าเกียวบอกว่าเอาเตียงเพิ่มอ่ะมันจะเลื่อนมาอย่างนี้เลย คันนี้ผมถามจริงแปลงเป็นหุ่นยนต์ได้ไหม
โอ้โหอันนั้น
โอ้โหเกียวผมทึ่งเลยอ่ะ
หัวเขาดีพี่น้องเขาหัวดีทุกคน นี่ลูกชายก็จบวิศวะ
กลับบ้านทีเขาแซวผมบอกว่า
ครับ
กลับมาเยี่ยมบ้านเหรอ กลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วอะ
เดี๋ยว ต้องพูดว่า
กลับมาเยี่ยมบ้านเหรอ
คือว่าบ้านไม่กลับเลย
ไม่ได้กลับเลย
ป้าแกกลับมาเยี่ยมบ้านพัทยามั่งยังอะ
อยู่พัทยาครับ
อยู่พัทยา
อ๋อ
ช่วงนี้ 2 เดือนแล้วนะ ออกวันที่18เนี่ย
นี่ไม่กลับบ้าน2 เดือนแล้วเนี่ยผมว่าถ้าอยากเจอคุณพ่อคุณแม่ต้องขับมาหาคุณพ่อคุณแม่เอง
ใช่ครับนี่ไงก็ขึ้นมาเนี่ย
ตอนนี้ผมกำลังปลูกต้นไม้อยู่ถามว่าทำไมผม
ต้นไม้ช่วยได้เยอะ
พยายามปลูกต้นไม้ป้าเกียวอ่ะคุยหลังไมค์ผมว่าชอบดูผมตอนปลูกต้นไม้มากเพราะชอบต้นไม้ผมปลูกต้นไม้เพราะว่าตอนนี้ตระหนักถึงภาวะโลกร้อนเพราะฉะนั้นถ้าคุณดูอยู่คุณสามารถปลูกต้นไม้ช่วยคนละต้นคนละต้นคนละต้นปลูก
ใช่ครับ ช่วยกันคนละต้น ต้นนี้ผมมาปลูกไว้นะ
อ้าวนี่มาปลูก
น
มาเที่ยวจะมาปลูกเลยเหรอครับ
ี่ผมมาปลูกไว้5 ปีแล้วนะฮะต้นเนี้ยเนี่ย
อ้าว
ต้นนี้5 ปีละทั้งคอกเองให้ผมทำเองหมดอ่ะ
เพราะว่าไม่งั้นฟางมัน
ฟางมันกินหมดอ่ะ
ตรงนี้มีกวางคุณดูเดี๋ยวกวางจะแบบ
โอ้ฟางเยอะกินใบอ่อนหมดอ่ะ
นี่กำลังนั่งกินอยู่เลยนี่
กินใบอ่อนหมดอ่ะ
เนี่ย โหสุดยอด
ประคบประหงมมา5 ปีเพิ่งได้เนี่ยรอดละอันนี้ตอนนี้รอดละ
ความสุขของลุงวิทย์กับป้าเกียวคืออะไรครับ
คือมันเป็นช่วงๆนะช่วงอายุตอนเนี้ยความสุขของผมคือการใช้ชีวิต บั้นปลายให้มีความสุขเราไม่รู้จะเหลือกี่ปี นะ
คือเรากำไรมาแล้วแต่ไม่รู้จะกำไรอีกกี่ปีแล้วก็อีกอย่างคือเราไม่มีห่วงอะไรแล้ว
กำไรมากแค่ไหน
เพราะลูก
ภาระต่างๆ
ทุกคนเป็นกว่างเป็นขวากันไปหมดแล้ว
ผมจะไม่ห่วงอะไรละถึงวันเนี้ยถึงวัยนี้นะฮะ
ครับผม
เราต้องห่วงสุขภาพเรามากกว่าลักษณะเป็นแบบเอามาพักผ่อนข้างนอกเอามาฟื้นฟูตรงนี้ มันได้ธรรมชาติช่วยส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคนเนี่ย อายุไขแค่ไหนยังไม่รู้
ครับ
หรือเวลาเหลือเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้
ครับ
ผมเอา ชีวิตที่ใช้อยู่ที่เหลือเนี่ยพยายามใช้ให้ยาวที่สุด
ครับ
กำไรให้เยอะที่สุด
ครับ
ก็เลย เลือกใช้ชีวิตที่มีความสุขแบบนี้และอีกส่วนหนึ่ง การทำอาหารของป้าเกียว
ครับ
เป็นการ อะไรเหมือนว่าเขามีความสุขตรงทำอาหารแล้วแบ่งปัน
อ๋อ
แบ่งปันเพื่อนฝูงที่
นี่คือเอกลักษณ์ของเขา
กลิ่นหอมเขาต้องเดินมาแหละ
รู้จักหรือไม่รู้จักนะฮะ
แบ่งเลย
แบ่งให้ฮะแบ่งไปแล้วเนี่ยหนึ่งได้มิตรภาพอันแรก
ครับ
ได้ความดีใจเพราะเราเห็นเขารับของเราไปแล้วอร่อยแล้วก็ติดใจทุกคนเนี่ยที่ออกมาปุ๊บเขารู้ป้าเกียวอยู่เขาจะขึ้นมาแค่นี้เราเห็นหน้าเขาได้สิ่งของเราแล้วเขามีความสุขเราก็ดีใจแล้วเรามีความสุขตรงเนี้ย
นี่เมื่อเช้านี้แก
นี่ก็เมื่อเช้าก็ทำ
งเห็ด3อย่างก็ตักแจกไป3เจ้า
ตักไปสามเจ้าไม่ถึงเจ้าที่สี่ เจ้าที่สี่อยู่ดีก็คือว่าความสุขคือการให้ด้วย
<laughs>
ใช่ฮะสำคัญที่สุด
ใช่ คือเราอยู่บ้านเราก็ให้อยู่บ้านเราก็ให้รอบข้าง
อยู่บ้านก็ให้ไม่ใช่ มาอยู่ตรงนี้ให้นะ
รอบบ้านคือเราทำมาเคย
คือก็ทำมานานแล้วอะ
ทำมาเคยค่ะ
ทำมาเคยอะ
คือ
ทำอย่างนี้มาเคย
กินเจครั้งหนึ่งนะปีหนึ่งนะเขาทำเป็นหม้อใหญ่แล้วก็เดินถ่ายถุงแจก
อ่า
หม้อเบอร์45 ตุนผัก <laughs> แล้วก็แจก
ความสุขคื อการได้อยู่กับธรรมชาติความสุขได้อยู่กับคนที่เรารัก
น่ะ
ความสุขคือการที่ได้ทำอะไรที่ตัวเองอยากทำตามฝันเพราะเราไม่รู้ว่าชีวิตเราจะอยู่ได้นานแค่ไหน
ใช่ เราจะอยู่ได้นานอีกแค่ไหนใช่ไหมทุกคนไม่มีกำหนดได้แล้ว
เพราะฉะนั้น
ควรจะอะไรมีประโยชน์หรือว่าทำสร้างสังคมให้มันดีที่สุดอ่ะ
ทำอะไรให้ดีที่สุดค่ะ
เราตระหนักได้ว่า ทุกคนไม่ ผมเองก็ตามไม่รู้ว่าจะมีเวลา
ใช่ยาวแค่ไหนไม่มีใครรู้นะ
อยู่ ยาวขนาดไม่มีใครรู้ไม่มีใครตอบได้
ไม่มีใครรู้นะครับไม่มีใครกำหนดนะ
แต่เราสามารถกำหนดได้ว่าทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
ใช่ส่วนหนึ่งถูกต้องให้เป็นประโยชน์
ทำทุกลมหายใจให้เป็นประโยชน์ แล้วก็มีประโยชน์ต่อตัวเองให้ตัวเองมีความสุข
ถูก นะ
แล้วก็มีประโยชน์ต่อคนรอบข้าง
คนรอบข้าง
คือการให้
สังคมรอบข้าง
ยิ้มให้กับโลกโลกก็ยิ้มให้กับคุณ
ใช่
คุณ มอบความสุขให้
ใช่
โลกโลกก็
นะ
มอบความสุข
ใช่
ให้เรา
ถูกต้องเลยอันเนี้ยใช่ครับ
อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
นี่ก็ดูแลไตอยู่เรื่องไต
โรคไตที่ตรวจเจอครั้งแรกเหลือ 23% เองนะจาก100อ่ะ
ผมเอามาฟื้นฟูที่นี่เดือนหนึ่ง
พอมานี่ไปตรวจ
ไปตรวจใหม่
ดีขึ้นเนาะ
เป็น
เป็น 35-38% เลย
มันขึ้นไปได้
มันขึ้นได้โดยไม่ได้กินยานะ
หมอยังงงเลย
หมอก็งง
เพราะว่าธรรมชาติเหรอครับ
ใช่ครับ ไปอยู่ที่นี่แหละเดือนหนึ่งแล้วลงไปตรวจ
แล้วหมอบอกว่าถ้าประคองได้อย่างนี้เรื่อยๆไปก็ไม่ต้องฟอกไต
เลือดใหม่
เจออะไรมันหนัก มากๆนะ
ช่วงที่เขาให้คีโมเข็มที่5เนี่ยการสื่อสารของเขาพูดไม่ได้แล้วนะ
เข็ม
เขาใช้เขียนหนังสือนะ
ที่4ก็เริ่มไม่ดีแล้ว
เขียนหนังสือ เขาใช้สื่อสารโดยเอาปากกาเขียน
คือพูดก็พูดไม่ได้กินไม่ได้อะ
สื่อสารกันนะ
ใช้เขียน
หนักมากตอนนั้นอ่ะ
กระดาษสื่อสารเพราะพูดไม่ได้
เขาเขียนว่าปล่อยแม่ไปเถอะแม่ ทนไม่ไหวแล้ว แต่ผมก็ว่าอ้าวถ้าปล่อยไปแล้วจะอยู่กับใครอ่ะ
ไม่ปล่อย
ไม่บ่อย
ความรักก็ทำให้คนไม่ปล่อยมือกันใช่ไหมคุยไปเรื่อยๆทึ่งไปเรื่อยๆทึ่งไปเรื่อยๆมนุษย์เรา
ถึงจะรู้
ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าวันสุดท้าย จะมาถึงเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นคุณทำสิ่งปัจจุบันตรงหน้าให้ดีที่สุดทำให้มันมีคุณค่าที่สุด
จะถึงเมื่อไหร่ใช่ครับ ถูก ให้มีประโยชน์และมีความสุขของเราเยอะที่สุด
ให้คุณ นั่นเลย
ตรงนั้นนะฮะตรงนั้นสำคัญเงินทองทุกคนอยากได้ผมก็อยากได้แต่ว่า ถึงจุดแล้วเนี่ยไอ้ตรงนั้นไม่สำคัญละ
ครับ
สำคัญน้อยกว่าความสุขที่เราจะได้และดูแลสุขภาพมากกว่าเงินไม่ต้องเยอะแต่สุขภาพรวยกว่าอายุ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ แล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงไปไหนมาไหนขอให้ปลอดภัยนะคะ
ครับ
ขอให้
พยายามนำเสนอสิ่งดีๆให้กับ สังคม
ครับ
นะ เขาชอบตรงไหนรู้ไหมฮะป้าเกียวอ่ะ
ครับ ครับ
ผมบอกว่าต้นไม้ปุ๊บเขาถูกใจมากเลยครับ
อืม
เขาแนวเขาปลูกต้นไม้
เห็นปลูก บอกว่าจะปลูกต้นไม้พวกที่
หายากใช่
ต้นไม้หายากอะไรพวกนี้เดี๋ยว
ให้นำเสนอสิ่งที่ดีๆให้มีประโยชน์กับสังคม
ครับผม ครับ
และขอให้ รีวิวต่างๆทุกอย่างที่นำมาเนี่ยขอให้ติดตลาดและติด
ครับ ครับ
FC เยอะๆนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ
และส่วนหนึ่งนะฮะ ส่วนหนึ่งนะ
ครับ
แบ่งเวลามาดูแลสุขภาพด้วยครับ
ครับผม สำคัญเลย
สำคัญมากครับ
วันนี้ดีใจมากเลยเป็นพรให้กับชีวิตผมนะครับได้เจอ
ค่ะ
ลุงวิทย์ป้าเกียวได้เห็นความรักที่แท้ได้ข้อคิดมากมายความรักที่แท้ไม่ว่า ทุกข์หรือสุขคุณจะจับ มือกันไปเป็นกำลังใจ
ใช่ครับ ผมดีใจ วันเนี้ย
ผมมาดีใจมากกว่า
<laughs>
ดีใจมากๆเลยผมชอบตรงที่ว่า มันเป็นสีเหลืองอ่ะ อันนี้คือใช้อะไรอะครับขมิ้น
พยายาม
อันเนี้ย
จะล้วงให้ได้เลย
กลัวทำไม่ทันกลัวทำไม่ทันนะ
แค่ทำออกมาแบบ
เออ
กินกัน
เอางี้ถ้าคุณเจอลุงวิทย์คุณมาสั่งอะสั่งลุงวิทย์